สวัสดีครับ นี่คือช่อง S-DIMENSION นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับเทคโนโลยีใหม่ของตัวโน้ตบุ๊ก gaming ของ ASUS นะครับที่เรียกได้ว่ามาพร้อมกับปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว TUF ก็ดีนะครับหรือว่า ROG เนี่ยก็ใช้ตัวเทคโนโลยีนี้เหมือนกันนะครับก็คือตัว MUX Switch นั่นเอง โดยตัว MUX Switch ตัวนี้นะครับก็หลักๆเลยเนี่ยก็จะมี สอง โหมดนะครับสำหรับตัวโหมดแรกนะครับก็จะเป็นตัว เอ็ม เอส Hybrid Mode นะครับก็สำหรับโหมดนี้เนี่ยก็เขาจะมีตัวย่อยออกมา สาม การทำงานนะครับก็คือตัวแรกนะครับจะเป็นตัว Eco Mode นะครับสำหรับตัว Eco Mode นะครับก็จะเป็นตัวยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่นะครับให้ใช้งานได้นานขึ้นนะครับก็คือเขาเนี่ยจะใช้แค่ตัว iGPU อย่างเดียวเลยนะครับก็คือจะไม่ได้ไปยุ่งกับตัวการ์ดจอแยกนะครับสำหรับตัวที่สองนะครับเป็นตัว Optimize Mode นะครับสำหรับโหมดนี้นะครับก็คือเขาจะสลับนะครับสลับไปใช้การ์ดจอ on board นะครับในกรณีที่เราเนี่ยใช้แบตเตอรี่นะครับหรือว่าไม่ได้เสียบปลั๊ก เอ ซี นั่นเองนะครับหรือถ้าในกรณีเราเสียบปลั๊ก เอ ซี เนี่ยเขาก็จะสลับไปที่โหมดมาตรฐานเลยนะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับจะเป็นตัว Standard Mode นะครับสำหรับตัว Standard Mode นะครับเขาก็จะเป็นโหมดที่เปิดปิดนะครับตัว Discrete การ์ดจอโดยอัตโนมัติเลยนะครับตามที่ตัวเครื่องเนี่ยกำลังรันอะไรอยู่นะครับเขาก็จะเลือกเองนะครับว่าเขาจะเป็นการ์ดจอ on board หรือการ์ดจอแยก หรือจะรันทั้งคู่เลยก็ได้นะครับจะผสมผสานกันเลยก็ได้นะครับสำหรับโหมด Standard ตัวนี้นะครับทีนี้โหมดต่อมานะครับที่ถือว่าค่อนข้างเป็นไฮไลท์เลยนะครับสำหรับโหมดนี้เนี่ยก็เป็นตัว Discrete จี พี ยู นะครับก็เรียกได้ว่าตามชื่อเลยนะครับก็คือเขาจะตัดการทำงานของการ์ดจอ on board ไปเลยนะครับก็คือเขาจะวิ่งไปหาการ์ดจอแยกโดยตรงนะครับทำให้เวลาเล่นเกมเนี่ยก็จะได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นอย่างที่เคลมมาอย่างนี้นะครับหลักๆก็ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับจะเล่นเว็บไซต์จะเล่นเกมนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือเขาจะใช้การ์ดจอแยกถ้าคุณผู้ชมเปิดโหมดนี้นะครับก็หลักๆเลยก็คือมีประโยชน์สำหรับการเล่นเกมแน่ๆนะครับก็เราไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าเฮ้ยเกมมันจะไปรันอยู่บน on board หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็ถ้าเกิดเปิดโหมดนี้แล้วเนี่ยก็คือเป็นการ์ดจอแยกเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว MUX Switch นะครับของทั้ง ROG นะครับ TUF Gaming นะครับเอ่อจะเป็นตัว TUF Dash เอฟ สิบห้า นะครับหรือว่าจะเป็นตัว TUF เอฟ สิบห้า เอ สิบห้า เนี่ยอันนี้ ASUS เขาเคลมว่าเขาก็มีให้หมดเลยนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับแต่ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับหรือว่าสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดผมรู้ตรงไหนเนี่ยผมก็จะรีบเข้าไปตอบให้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ทาง S-DIMENSION ก็คงมีแค่นี้นะครับถ้าเกิดใครชอบข่าวสารอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ